ก็เยอะหลอนหลอนเอาภาษาลาวให้ฟัง
เอาเอาเจเป็นคนที่ไหนก่อน
คนต่างถิ่น
ต่างถิ่นนี่ต่างถิ่นใส่นี่
เห็นเลยว่ะชู
อ๋อ ประเทศเพื่อนบ้านเลย
ตอนนี้ เอ่อชูเริ่มได้ที่แล้วครับพี่น้อง
การชูเรา
ผมไม่รัก
เจ้า
ผมไม่รัก
ชูนี่อินเตอร์มากเลยครับ
ร้อนตัว
โคตรอินเตอร์เลยครับ ได้เมียอยู่เมืองนอก
เออ
ผมนี่
ฮะ
สมัยเยอะ
มาฟังของ
ไหนพูดพูดเกาหลีให้ฟังหน่อยดิ
สลายเยโยกเห็นไหม
ได้เมียอยู่ประเทศเกาหลีเหรอฮะชูเกาหลีป่ะ
ไม่ใช่เกาหลี
เกาลาว
นี่นี่เท่าแก่ผมแล้วนี่
เกาเหลา
เดี๋ยวหยัง บอกใครใครยิบให้
โซดาพี่
โอ้โห
ก็ได้หมด
เชียวนะฮะ
โซดาบ่มี
กินอย่างเดียวเลยเว้ย
โซดาหมด
มางานขึ้นบ้านใหม่ครับพี่น้อง
โชะโคกเอาไหม
หมดแล้วพี่
เดี๋ยวไปหาของมาให้เดี๋ยวไปหาของมาให้
นี่เต้เนาะ
คนดัง
เดี๋ยวไปขอโซดามาก่อนครับ เดี๋ยวมาเจอกัน
เอ๊ะมาดัง ดังเหรอ โอ้ย
ซาโยรุ่นหน่วยมอมอไซค์โอ้ไม่โคนะ
ไม่สัมภาษณ์เป็นสัมภาษณ์นะโอภาษาลาวให้ฟังเลยตาย
กันไม่ก็พูดกัน เต็มโยไอ้น้องมันบอก
ชูได้ที่แล้วครับ
อืมมานั่งเต้าเอ้ย
ไม่ไปทำคลิปฝั่งโน้นมั่ง
รถจัดไอ้มัดปรับอ่ะ
เอาไปทำคลิปฝั่งโน้นมั่งแล้ว
นี่เอ้ยโมคะแนนไอ้โต้ยังไงก็เวียดตั้งหนอนี่
เออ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 พูดยากก็
แต่พี่ไม่เคยรู้จักเพิ่งมารู้ที่นี่แหละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป
โอ้ยชูมีลูกสาวแล้วเว้ย
มีพี่
นู่นไง นี่
ลูกสาวเมียผมทำไม่ได้หรอกลูกสาวผมทำได้แต่ลูกชาย
อ๋ออ๋อทำได้แต่ลูกชาย
มีคนหนึ่งแล้วลูกสาว
ลูกสาวมีคนหนึ่งแล้ว สาวเจ๊ใช่ไหม
ค่ะ
ก็นู่นไงลูกสาวนั่งอยู่
มีคนหนึ่งแล้วไม่อยากถึงแม้ไม่เอา
ข้าง
มันมีแล้ว
อยากได้ลูกชายบอกเจ๊อยากได้ลูกชาย
เจ๊ เอาศูนย์ศูนย์
ก็อยากได้ผู้ชายแหละแต่มันที่บ้านไม่มีผู้ชายมีแต่ผู้หญิง
ศูนย์ศูนย์อ่า
ที่บ้านเจ๊นะ
แต่ผู้หญิงสามพี่น้องผู้หญิงหมด
สวยเหมือนเจ๊ทุกคนเลยบอก
ไอ้เนี่ยยังไม่สอง
สวยกว่าเลยเนาะ
สวยกว่า
แกไงบ้าง
ๆเออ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 เอากันแล้ว
เป็นไงเสียตั้มสนใจสักคนไหม
เอากันแล้ว
อยากจะเป็นน้องเขยเจ๊หรือเปล่า
โอ้
เดี๋ยวพอสอออกรถมาผมก็ต้องแยกอีกนะ
อืมเจ๊กร่างวะ
ผมก็จะขับรถให้พสอคืน
อืม
ผมอยู่กับแกมานาน
อ๋อเขาจะดึงตัวกลับแล้วเหรอ
เออจะดึงแล้วพี่
อ๋อ
อยู่ไม่ได้นานหรอกผมอ่ะ ผมก็ไปคืน ก็ผมอยากอยู่เนาะอยู่ตรง
ดึงยังดึงยังไงอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าผมอยากอยู่ตรงไหนนะเพราะผมรักตรงไหนผมก็อยู่ตรงนั้นแกเป็นคน
จริงๆชูเขา
เอาผมมาขับเนาะตอนนั้นนะผมก็จะอยู่
จอดร่มที่ไหน ที่สวนไฟเหรอ
โอ้นี่บริการบริการขยับรถฟรีใช่ไหมนี่
เอาเสิร์ฟเสิร์ฟหน่อยเสิร์ฟชูหน่อยเร็ว
บริการขยับรถ ไปหาโซดาแล้วโซดาหมดไม่มีเลย
โซดาไปซื้อพี่
เอ้ยควักตังค์เลยอ่ะ
โอ้ยตายตั้งผูแคน
เฮ้ย ตังค์นี่
ผูแคนพี่เอแล้ว
เสียเสียนี่หว่า
ผูแคนให้พี่เอแล้ว
เมียเมียชูชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะ นัท
อืมจำไม่ได้อีก
เมียพี่เอชื่อนัท
อ้าว
โอ้ยเลิก
เอา
เฮ้ย
คบเลยเลิกคุย
เออ
เออ
พูด
เลย
ครบเลย
ชื่อผิดแล้ว
เฮ้ย
ก็นะ
อ้าว
ไม่เคยได้ยินคนชื่อนัทเลยบอก
ขนาด
เออ
ชื่อเมียยังจำไม่ได้
ให้
ตาย
อะ
ชื่ออะไรวะ
แล้ว
ชื่อเมียตัวเองยังจำไม่ได้แล้วพูดเลยว่าเขาไม่เอาแล้ว
เออ
นัดมันเมียทง
เออ เออ
อ่า
คนละคนละนัดแล้ว
เซ็งเซ็ง
ชื่อเมียตัวเองจำไม่ได้ดูที่ไปบอกว่า
เซ็งว่าเซ็งว่
ไม่ไม่ไม่
เออ
า
ไม่ไม่ไม่
เจ๊
อ้าว
รู้จัก
บอก
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
กันแล้ว ไม่รู้จักกันแล้วเราอ่ะ
เซ็งว่า
เออ
ไม่ไม่
เอ้ยให้ตายสิโรบิน
เอาเอาขอโทษกัน ขอโทษกันทำไง ขอโทษกัน
โทษก่อน
เออ หอมแก้มหน่อยชูหอมแก้มเลย
ออกไม่ได้หรอกพี่
เร็ว
เออเออ
แตกแตกหมด
เอ
ระเบิดแตก
อ อะไรเลยเว้ยเลย
คนซื้อนะดูดิเอาพูดออกมาได้ไงว่าคนเมียคนซื้อนะ
เออ
นั่นไหนยังไม่รู้จัก
เออ
อ้างเฉยๆด้วย
เออ
เออ
โทตั้มเองรู้อะไรไหมนี่
ดู ดูพี่มันเส้นหัวเร้อยเฮ้ย
เองรู้อะไรมั่งไหมนี่
เก่ง
เอ้าจู่ๆ
เออ
เอาเอา
สรุปใครชื่อนัทอ่ะ
จะลงชื่ออะไรเดี๋ยว
เนาะ
ฮะ
ไม่ไม่รู้จักหนูไม่รู้จัก
อ้าว
เอาให้พี่ชูพูดใหม่เอาชื่ออะไรเนี่ยเอา
ตายแล้ว
อืมใช่แล้ว
ฮะ
เออ
ไม่มันไม่ได้เป็นแบบนี้เมื่อกี้นี่มันไม่ใช่แบบนี้
อ๋อแพรว อ๋อ
เมื่อกี้เขาแกล้งเจ๊เฉยๆไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ชื่อแพรว
รู้แล้ว ไม่คุณสุนัทนี่ใคร
เออ
สงสัยอยู่
อุ้ย
ผมชื่อนัทชัย
งานเข้าแล้ว นอนนอกบ้าน
นี่เขายังยิ้มออกนะชู
เย็นนี้นอนนอกบ้านแล้ว
ฮะ เขายังยิ้มออกเลยเนี่ย อืม
อืมพี่เนาะ
อืม
พี่ก็รู้อยู่กับใจเนาะพี่เนาะ
เสียลอตเตอรี่มาแล้วเสีย
เออ
มีศูนย์
ไม่มีตังค์ครับ
มีสองศูนย์ไหม
เอ่อมีสองศูนย์ไหม
ฮะสองศูนย์
สองตัวเอาไอ้ศูนย์สองอ่ะพี่
อ้าว
หนูซื้อ
ศูนย์สอง
เออศูนย์สองเลยชู
หวยวัน รอบแรกที่ผ่าน
โอ้โมเลยนี่
ไม่เอาสองตัว
นี่ชูชูหยอดเลนนี่
นี่ไงนี่ไงนี่
มันด่าจนไม่รู้
เลนนี่เมียเมียนฟรีเหรอ
นี่งวดนี่ไงเป็นไปไง
จะด่ายังไง
อ๋อแล้วมันออก
เออ
เออเอา
จริง ๆ ด้วย
ออกก็ฝันเหมือนกันอ่ะ
ฟรีเลย
ชูฝันแม่นดิเลขอะไรชู
อืม
นี่
ไม่อะไรไป
ไม่
ไปดึงอะไรนะ
สามใบอะ
คือดึงแห้งแต่ขาดซะเนาะ
ไม่อะไรมาวันแรกไปเดินไปจ่ายค่าหัวจนเกือบหมด
จ่ายเองเด้อ
ยังไม่ถึงว่านเลย
เพี่อันนี้เก็บไว้เด้อ
วัดปรำเปิ้ลเลยเข้าไว้
บอกว่าเอาศูนย์สองศูนย์ไม่เอาศูนย์
เด้อนี่ซูโซนี่
บอกให้เอาสองศูนย์
เออสองเก้าซะนะ
เออ
สองเก้าตัวเอ้ยเด็กอะไรนะ
นั่นแหละถูกแล้ว
ศูนย์สอง
เดี๋ยวจะเอาสองศูนย์
กดเอาตังค์มา
เจ๊แพรจะเอาไป
เอา
ไป
นี่ให้ลูกเก็บไว้หนึ่ง
ไป
สาธุ
สาธุก่อน สาธุก่อน
ขอให้ร่ำให้รวยนะคะ
ถูกแล้ว
เออ
อืมบ่รวยเจน
ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบจะซื้อรถแมคโครให้ผัว
มอไซค์พี่ออก
เฮ้ย
ยาย ยายเริ่มปิดนะ
ยายถอนผมด้วยเด้อ
เอามามามีมีแบงค์ร้อย
ถ้ายายเอาไปเอาถอนให้ผมครึ่งนึง ผมจะเรียกไว้
มาเรียกพี่
เขายังไม่
นี่บ้านกวนเลยนะ
ยายพี่พี่อะ
ตอนนี้คู่นี้ก็ถือว่าเป็นสีสันของงานนี้แล้วครับขึ้นบ้านใหม่เสียวุฒิแล้วก็
ไม่มีใครกินเลยดูอะ
โอ้ยจานเรามาแล้ว
กินผมกิน
มัน
เสิร์ฟสายน้อง
ก็กินเหล้าแล้วไปกินของหวานแล้วเขาจะ
โอ้
ลูกน้องบอกลูกพี่
เสียเหลาครับ
โน่
เหล้าหมดลูกพี่
ไหนธง
เราหอย
ฮะ ไหนธงอยู่ไหน
โอ้ยตายเลย
ไหนธงไอ้ธงไอ้ธงอะ
สวัสดี FC ก่อนสวัสดี
โอ้
FC ก่อน
วัด
สองศูนย์ไม่มีอ่ะ
หนึ่งสอง
สองศูนย์ไม่ค่ะ
ดีไว้หน้าเรา
เอาศูนย์ศูนย์
ไหนธงอยู่ไหนเราเราไอ้ธงอยู่ไหน
ครับ
ไอ้ธงอะ
นอน
นอกเราเหรอ
ครับหลับแล้ว
หลับแล้ว
โอ้
อันนี้มาเอาอะไรมาเอาอีกวะพอแล้วบอก
มีเป็นลางเด้
โลกิโลบานตัวบานเจ็บ
จานชูเจ๊แพลวนะครับ
เออตัวบานเจ็บเลยเนี่ยโล
ไม่ใช่เจ๊ค่ะ
คลิปนี้เต็มๆเลยสองคนนี้
ไม่ใช่เจ๊ค่ะ
แพรวเป็นคนจังหวัดอะไรนะ
เราเป็นคนลาวค่ะ
เสมเรียบบ่
คนลาว
โอ้นั่นแหละจังหวัดอะไร
หนู
อยู่เวียงจันทน์
เวียงจันทน์บ่อืมเวียงจันทน์นะครับสาวเวียงจันทน์
ชาวเวียงจันทน์ บ้านนี้ยังบ้านยัง
บ้าน
ไปเจอไปเจอชูอยู่ไหน
บ้านโซเมืองสังทอง
ฮะ
เจอไหมร้านอาหารอ่ะ
บ้านซอ
ไปเจอชูที่ไหน
ต่อกันใช่ไหมนี่
ร้านอาหารบ่
เจอที่เฟซบุ๊กค่ะ
ฮะ
เฟซบุ๊ก
เจอได้ไง
อ๋อเฟซบุ๊ก
เอา
ตอนแรก
คนละเรื่องแล้ว เดี๋ยว
อ๋อ
ตอนแรกเจอ
เออ
เสียตีสัมภาษณ์รอบหนึ่งเจออยู่ร้าน
กันเฟซบุ๊ก
เออ
ร้านเหล้า
สรุปเจอที่ไหน
ร้านเหล้า ก็คือว่าเขาไปกินหมูกระทะไปเจอกัน
อ๋อ
ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีอะ
อ๋อ ตอนนั้นอยู่สีขอบ่
หนูทำงานอยู่พยัคฆ์
พยัก
พยักเอ้าไปคนละคนละร้านอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปทำงาน ทำงานเคยที่
เออ
จานชูเดี๋ยวเดี๋ยวรอจานชูมา
ไอชูบอกว่าเจอไม่ใช่เจอที่พยักเด้
เสียตีสัมภาษณ์อยู่บุรีรัมย์
ใช่บุรีรัมย์
เอาก็บอกว่าเจออยู่บุรีรัมย์เสียตีเนาะ
ใช่
ไม่ใช่
เออ เจอไหน
จานชูบอก
คนละ
แน่วะ
ไปเที่ยว
คนแล้วเสียตีคนละคนแล้ว
เออ
จานชูบอกไปเที่ยวบุรีรัมย์แล้ว
สงสัยมันมีอีกคนหนึ่งแน่นอนเลยนี่
เออ
งานเข้าแล้วครับ
เออชู
จานชูคอยเอาเด้อ
ไอชูงานเข้าแน่นอนครับ
เยี่ยวนะให้มันถูกที่มั้งวะ
เออ
ไม่จานชู
เพื่อนเขาบอกว่าเขาเหงา
เฮ้ยมีเยอะดีเลยเนี่ย
เหงาคุยกัน
โอ้
แรกครั้งแรกที่ไหนเราเจอกันที่ไหนครั้งแรก
มันเบอร์จะได้ติดทำไม
ตำตำสองน้ำก็มาครับ
มาตะ
ก็มาเขาก็พา
มาตะเบอร์ลำลำโพงได้แล้วน้องกรอบ
เอ้ย
เอาแปลแปลได้ทีนี้
เคซี่บอเจ
เคซีโบจีเออ
เคซี่บอเจเคซี่บอเจดะจูกรอง
แปลเป็นไทยให้ฟังหน่อย เอาพี่เราแปลเป็นไทยให้ฟัง
ก็ หิวกินตำกล้วย
ตำกล้วยใส่มดแดง
ตำกล้วยใส่มดแดง
ก็
อ๋อ
ทำไมต้องอยากกินกล้วย
ไอ้ร้องดิเอ้ยเราเองร้องดิ
อ่ะเราร้องได้อะเราร้องได้
เออ
จานชูต้องสั่งแหละพี่เหลาถึงจะทำ
เคซี่บอเจ
โอ้ตาย
โน
ตาดูบ้างเด้อเอากลับบ้านด้วยเด้อ
ดูแล้ว ดูตลอดเลยชูน่ะไม่คลาดสายตาเลยชูอะ
นี่หลานสาวบอกว่าหนูไม่ได้มาด้วยนะ
หลานสาวอยู่ข้างๆบ้าน
นี่หลานหลาน
ได้มากับ
นี่ หลานแท้ๆคนนี้อะหลานแท้ๆคนนี้
อ๋อหลานคนนู้น
นั่นแหละ
อ๋อ
หลานพี่ชาว
นึกว่าหลานจานชู
โสดโสดโสด โสด
ผมร้อนนะพี่
ยังเรียนอยู่
เอาละครับ คลิปนี้ bye bye ครับ
ชื่ออะไร
ชูบอกว่าเคลียนซีโบจี
เพลงอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เคลียนซีโบจี
โอ้ย น้องปอมแปม
สวยไหม
เรียนซีบ่
สวยแล้วครับ
สวย สวยธรรมชาติเลยเนาะ
นี่น้องแปมน้องแปม
ใช่
สวย
ตอนนี้พี่จะสวยแล้วแต่พี่พูดมาก
ใกล้
นี่แหละจะเริ่มสวยแล้ว
รุ่นไล่ไล่กันอะไร
โอ๊ย
ใกล้กันกับน้อง.